สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนอยู่กับผมกับรายการ Metal Slug Channel Thailand นะครับ วันนี้มีเรื่องจะประกาศอยู่ 2-3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกเรื่อง Smilekung Story นะครับ จะถูกเลื่อนประมาณ 3-4 วัน เพราะมีคนขอ request ประมาณ10 นาที10 นาที ผมก็ต้องทำแบบนานๆ เพื่อที่แบบผมยุ่งมากนะครับ อย่างที่สองนะครับ เนื่องด้วยวันนี้นะครับ เป็นวันสุดท้ายของบักเลดเกมเมอร์นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้9 โมงนะครับ คุณมีเวลาเหลืออีก3 ชั่วโมงครับ กับ50 นาทีนะครับ ที่จะมาสารภาพผิดไม่งั้น อะไรจะเกิดหลังจากนี้พวกผมไม่รู้นะครับ อย่างที่สามนะครับก็คือ ช่วงนี้นะครับไม่ค่อยได้ทำเกมอาจจะทำน้อยลงนะครับ ก็ปัญหาก็มาจากข้อที่สองนะครับ นะ เดี๋ยวรอให้ขบวนการมันเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมา cast เกมแบบจริง ๆ จังๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม มีประกาศแค่นี้แหละ